ได้ไหม ตั้งนะ ตัวดำเมี่ยมเลยนะครับทุกคนครับ เร็วๆเร็วๆเร็วๆไป เก็บของ สวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกท่านเลยเด้อพี่พบกับผมช่อง Gx Too วันนี้ผมพาทิบดีมาเข้าป่านะครับวันนี้เราจะ ไปนอนป่ากันพี่นะครับวันนี้เข้ามาในป่าเนี่ยฝนตกตั้งแต่เช้าแล้วพี่เราก็ต้องลุยฝ่าฝนกันมานะครับผมตอนนี้ก็ต้องเดินไปอีกสักพักกว่าจะถึงจุดหมายนะครับ เป็นไงบ้างทิบดีถามความรู้สึกหน่อยวันนี้
เดินป่าเหนื่อยมาก
เดินป่าเหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก
ยังไม่ถึงไหนเลยนะต้องไปไกลนะเนี่ย
พร้อมสู้
พร้อมลุยไหม
พร้อมลุย
นะเป็นเมียผมต้องลุยอยู่แล้วพี่จะมาหน่อมแนมไม่ได้เลยนะครับผมตอนนี้ผมเจอกระชายป่าเดี๋ยวจะเก็บกระชายป่าไปทำกินด้วย ของป่าพี่ พี่บดีเธอมาดูรากเขาใกล้ๆ โอ้ดูนี่รากกระชายป่า นี่ อยู่ในดินรากเขาอยู่ในดิน นี่ได้แล้วครับทุกคนได้มาประมาณนี้เนาะ ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่า นะครับ เดินระวังนะทุกคนดี ในการที่เราเดินป่าหน้าฝนแบบนี้เราต้องระวังสัตว์มีพิษนะครับ นะแมงป่องตะขาบอะไรเงี้ยเวลาเรานั่งพักดินตรงไหนเราก็ต้องเช็คดูดินให้ดีพี่ เพราะว่าหน้าฝนเนี่ยสัตว์ป่าเขาจะออกกันเยอะนะครับผม ได้ไหม ตั้งนะ ตอนนี้เราเดินมาเจอกับหน่อไม้พี่หน่อไม้สวยมากเลย แม่จ๋า เอาหน่อไม้ไปทำกินดีกว่า ฝนยิ่งนานยิ่งตกหนักพี่เราก็จะต้องเร่งไปให้ถึงนะไม่งั้นกว่าจะไปถึงที่พักเปียกชุ่มฉ่ำกันแน่ นี่เดี๋ยว เอามีดออกมาก่อนเดี๋ยวตัดไปสักหน่อหนึ่ง ว้าวหน่อขาวชื่นใจมาก ดูดิหน่อขาวสะอาดน่ารับประทานมากครับทุกคน โอเคได้ละไปรีบไปกันต่อฝนจะเริ่มตกหนักแล้วตอนนี้ เราทั้งคู่เดินมาถึงที่พักแล้วครับตอนนี้ นี่เลยครับเป็นที่พักที่เพื่อนวัดได้มาสร้างไว้นะช่องเดินป่าเดินเขานะครับทุกคน โอ้ ติดกับต้นไม้ใหญ่เลยนะ มีกิ่งไม้แห้งมั้งเปล่าคงไม่มีหรอก ไปเมียจ๋าเข้ามาหลบข้างในมา ฝนตก ว้าว ตรงนี้ก็จะเป็นกองไฟนะครับผม ดูดิน้ำเต็มเลย ต้องทิ้งน้ำออกหน่อย ไปเมียจ๋าเข้าไปหลบฝนไป โอเคไหมข้างใน
โอเคนะ
น่าจะกันฝนได้อยู่นะ
อืม
โอเค กันฝนได้เลยแหละครับทุกคนแบบนี้นี่ น้ำนี่คือมียุงลูกยุงเข้าไปเกาะเต็มเลยพี่ถ้าไม่เอาออกเนี่ยยุงมันก็จะเยอะมากในบริเวณนี้ดังนั้นผมจะต้องดันน้ำขังออก นี่เลย เราก็จะ
ตรงนี้ด้วยนะสอน
ตรงนี้เหรอ
อืม
เดี๋ยวจะก่อไฟกันก่อไฟไล่ยุงกัน ใช่สับให้ละเอียดเลย เราก่อไฟไว้กองหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวตอนนี้จะมาต้มหน่อไม้พี่ ฝนก็ยังตกปล่อยๆนะ ดูดิโหน้ำใสจั๊วเลย น้ำใสไหมทิพดี
น้ำใสมากเลยค่ะ น้ำใสมาก น่าเล่นมากค่ะ
น่าเล่นมากนะแต่ว่า
แต่ ว่าฝนตก
น้ำมันน้อยอ่ะ
แต่มันใสมากไง
ใสจั๊วเลยพี่ดูดิ นี่นะครับ นี่ก็เป็นลูกเต่าล้างนะ เห็นไหม ลูกดำๆแดงๆเนี่ย หลายคนอาจจะคิดว่ากินได้กินไม่ได้นะพี่นะ มันคันมากเลย ปอกเปลือกดำๆออก มันจะเป็นสีขาวๆแล้วข้างในอ่ะ แล้วก็มันจะมีเหมือนเป็นเข็มข้างในด้วย กินเข้าไปนี้เหมือนเข็มติดลิ้นนะพี่ ก็พี่ๆเพื่อนๆ FC น่าจะคิดถึงนะครับนะไม่ได้เจอทิพดีกันเป็นเดือนอะหลายเดือนมากๆเลย นะทิพดีก็ต้องไปทำงานในเมืองนะครับผม นานๆกลับมา ทีหนึ่งก็ผมก็ ถ่ายคลิปนะครับ พาถ่ายคลิปให้พี่ๆเพื่อนๆได้หายคิดถึงกันนะครับ เสร็จแล้วก็เข้าไปในร่มฝนตกเดี๋ยวไม่สบาย
ลงลง ลงเลยรอบนี้ รอบท้ายละ
ไปพอแล้ว ตอนนี้ฝนก็ยังตกไม่หยุดพี่ นับวันยิ่งตกหนักขึ้นมากว่าเดิมนะครับผม เราจะต้มหน่อไม้กัน
อันนี้อันที่เรา
กระชายป่าที่เราเก็บมา เดี๋ยวจะมาตำเครื่องเคียงกันครับทุกคน นี่นะ พริกบินพริกบิน กระชายป่าพริกแล้วก็หัวหอมที่ใส่ลงไปให้หมดเลยนะ หอมๆเลยวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปต้มเส้นสปาเกตตี้กันต่อครับ ไป ตอนนี้ผมจะมาต้มเส้นสปาเกตตี้ครับ หักใส่ลงไปแบบนี้เลย โอ้โห ไฟแรงมาก เดือดแล้วครับ เดือดแล้ว เนี่ยจ๋าสปาเกตตี้เดือดแล้วนะ
โอเค
เป็นไงเพลียเหรอ
โอเค
นอนพักก่อนก็ได้เอา มาทำกับข้าวกันแล้วครับทุกคน พอละเมีย แล้วก็นั่นแหละ นี่ก็เป็นเครื่องเคียงที่เราตำไว้แล้วนะครับ ได้ไหม
มันหอมมาก
ใช่ หอมกระชายนะครับผม
หอมมาก อยากลองให้ดูเลย
อ่ะ แล้วก็คนให้เขาสุก คนให้เขาหอมหน่อย
ว้าว
นี่ตามเลยนี่ ผัดให้เข้ากันเลย เป็นไงบ้าง
เห็นแล้ว
เอ้ยมันยังไม่ได้ปรุงเลย ให้ชิมเลยเหรอ
ไม่ให้ดม
โอเค หอม ก็เราไม่ต้องปรุงเยอะนะครับทุกคนปรุงด้วย ชูรสแล้วก็รสดีนะครับ โอเค วางตรงนี้เลย
ไฟมันนั่นน่ะ
โอเค ว้าว อร่อยอร่อยเลยครับทุกคน ไม่ต้องเทหมดก็ได้มั้งจะพอไหมจานอะ
อืม อ๋อ
เอาเท่าที่หมดพอ
โอเค
น่าทานมากทุกคนกลิ่นหอมกระชายป่ามาก
หอมมาก
นะครับหอมนะเมียนะกระชายป่าหอมมาก
หอมมากหอมสุดๆอืม
นี่
อร่อยมาก
เมีย ไหนลองชิมให้พี่ๆดูคำใหญ่ๆหน่อยดู ว้าว
อืม
รสชาติเป็นไง
อืมอร่อยมาก
ได้เรื่องอยู่นะ
กระชายหอมมาก
กระชายหอมมาก
หน่อไม้กรอบมาก อร่อยมาก
นะก็กินกันท่ามกลางบรรยากาศพี่มองไปก็เป็นป่าเป็นเขานะครับผมฝนก็ดันมาตกปล่อยๆอีกนะครับ มากินกันดีกว่า คำโตๆเลยนะพี่นะ เสียงอะไรวะ มา หน่อไม้กรอบจริง อร่อยอ่ะ ว้าว
อืม
กัดโดนกระชายเต็มๆเลย กระชายมีความหอมมาก
อืม
เป็นผมใครวะเนี่ย โคตรน่ากลัวเลยยาวด้วย
อืม หน่อไม้อร่อยมาก
เมียจ๋าจะป้อนอ่ะ ได้เรื่องอยู่นะ
อืม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวให้กินเดี๋ยวทำให้
อะไรอ่ะ ไม่ต้องเอาพริกนะเผ็ดมากเลย โอ้โห
อร่อยมาก
อร่อยไหมข้าวโพด
อร่อยค่ะหวานมาก
กินเยอะๆนะ
ยังร้อนอยู่เลยนะเนี่ย
กินเยอะๆนะ
หวาน
ตอนนี้เราสองคนกินข้าวกันเสร็จแล้วนะกับข้าวอร่อยมาก แต่ก็เผ็ดดีนะครับผม อ่ะ เดี๋ยว ฝนหยุดตกแล้วตอนนี้
อืม
นะเราคงจะนอนพักผ่อนกันนะครับพี่ๆเดี๋ยวรอช่วงเย็นๆค่อยกลับกันตอนนี้มันยังบ่ายๆอยู่เลยนะครับ นานๆที่ทิพวดีเนี่ยจะได้มาเดินป่าสักทีหนึ่ง นะปกติก็อยู่แต่ในเมืองทำงานแต่ในเมืองนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี นะเป็นไงเธอความรู้สึกเป็นไงมั่ง
รู้สึก ผ่อนคลายค่ะสบายตาสบายหู ได้ยินเสียงน้ำไหลได้ยินเสียงไก่ร้องใช่ไหมสอนเมื่อกี้ไก่ป่าร้องอืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปหาปลากันนะครับทุกคน
อืม
หาปลามาทำกับข้าวกัน นะผมรับรองว่าได้ปลาเยอะแน่นอน นะยังไงพี่ๆรอติดตามชมกันพรุ่งนี้นะครับว่า เราจะไปหาปลาที่ไหนจะได้ปลาเยอะหรือเปล่า นะเดี๋ยวเราพักผ่อนก่อน พอดีเลยนะ
อืม
เตียงเพื่อนวัดนี่นอนได้สองคนพอดีเลยพี่แต่ก็ต้องเบียดเบียดกันหน่อย บรรยากาศดีไหมเมียจ๋า หนาวไหม
อากาศกำลังดี
อากาศกำลังดีนะ อากาศเป็นใจไหม หอมหอม ขอกอดเมียหน่อย
<laughs>
ใครโสดก็ต้องทำใจหน่อยนะพี่นะดูคลิปนี้นะครับผม <laughs> นะคลิปนี้คลิปฆ่าคนโสดโดยเฉพาะ <laughs> นอนแล้วนะ อากาศเย็นสบายเลยพี่ ทิวดี ทิวดี
อืม
ได้ยินเสียงคนพูดไหมเมื่อกี้
ไม่ได้ยินนะ
ได้ยินเสียงเหมือนคนเรียกนะ ดังมาจากแถวๆฝั่งเนี้ย
ยุงตัวใหญ่มากเลยสอน
อะไร
ยุง
ยุงเหรอ
เมื่อกี้
ออกไปนู่นละไปหลบข้างหลังละ
นอนต่อก่อนนะ
นอนไปเถอะ เมื่อกี้ผมก็นอนอยู่นะพี่นะแต่ว่าผมไม่ได้หลับนะแค่หลับตาเฉยๆแต่ไม่ได้นอนหลับไปเลย ได้ยินเสียงเหมือนคนเรียกนะครับ โอเคคงไม่มีอะไรนะเดี๋ยวจะนอนพักกันต่อนะครับ ทิพดีมีคนแอบมองเราอยู่วะ เฮ้ยเก็บของก่อน เก็บของไปกลับแล้วไป มีคนแอบมองเรา เก็บกระเป๋าไป นู่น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  นู่นนู่นเจอปะทิพดีมาดูใกล้ มาดูมาดู มาดูใกล้ เห็นปะ ใช่คนไหมนั่นอะ เหมือนมีคนแอบดูพวกเราอยู่นะพี่นะตอนที่พวกเรากำลังจะนอนนะครับ
น่ากลัว โคตรน่ากลัวเลยอะสอน
ไปเก็บของ เก็บของ ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะพี่นะ ตัวดำเมี่ยมเลยนะครับทุกคนครับ เร็วๆเร็วๆเร็วๆไป เก็บของ ถ้าผมไม่ได้มากับทิพวดีนี่ผมบู๊แล้วพี่ผมบู๊ไปแล้ว ผมเดินเข้าไป ถ่ายหน้ามันให้พี่ๆดูกันจ่าๆเลยอ่ะ แต่นี้ผมมากับแฟนไง ไป
ใช่ไหม
สะพายกระเป๋าไป เดี๋ยวเราสะพายเอาถือไปสองอันเลยปะมันอยู่ไกลมันมาหาเราไม่ถึงไวหรอก ไปถือเสื้อไปเลย ระวังนะไปทางนี้ หายไปแล้วพี่ มันหายไปแล้ว โอเคไป ออกก่อน กลับไปทางเดิมอะ
ตรงไหนเมื่อกี้
ทางนี้เอ้ยขึ้นทางนี้ขึ้นนี่ ขึ้นนี่ขึ้นเขานู่นๆไปเลย ไป นี่ถ้าไม่ติดว่ามากับแฟนนะผมเดินเข้าไปถ่ายหน้ามันให้พี่ๆดูกันละ